ทางล่างด้านทางล่างด้านทางล่างด้านโอ้เสือเลยว้า โอ้ยอดสอนตูนโอ้ โอ้โอ้ มวยจะบอกอู้ตู้ ตู้น่ะเต็มกำนึงนะ ปอตู้ ผีลึกก็ได้ทุกคนเลย เต็มกำหนึ่ง
หรือว่ามูน
ตูน จิตตูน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  เรียบร้อยเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยโอ้
โสด
โสดปะ
จีบได้
แมนปะ
โสด
โอ้ <laughs> จีบได้ได้สาวสมจิต สาวมูนเนาะ สาวมูนมาเพิ่นโอ้ยโสดทุกคนเลย แล้วกาสาวไปเหรอสาวลีพร
โสด
แล้วกาสาวซ้อน
โสด
โสดหมดเนาะ เย้ได้กี่โตนะมาเข้าจีบพัด <laughs>
โอ้ยทักมาโลดมาสิแจกเฟซแจกเฟซพร้อม
โอ้ยทุกคนเลย มีแต่คนงามๆทุกคนเลยมาหาปอเคสได้มาหากิ้วหากินเลย
เขียนหน้าทั้งนั้นเลยพี่น้อง
ปอตูตัวสับปออะไรได้โอ้หลายเลยเนาะ ไปไปหาอีกมาแล้วมาเลย
แฟนเอ็ดควันซะเดียวแล้ว
โอ้
ตลาดแท้ตูน
แผนจะยมกี่ฝุ่นจะเดียวได้เลยนะ อย่าเลี้ยงไว้เลย โอ้ผู้สาวไปหาปอเคสทุกคนเลย
เฮ้ยได้ไหม
<laughs> จอดรถดีปะ ฮะ ข้างหน้า ไป
ไปนี่เฮ้ย
ฮะ
เอาไป
ไฟบ่ได้เลยไฟนะ ไปทุกคนเลยลงไปจอดรถอยู่กลางหน้าพอได้มานี่
จะมาหรือไม่ทุกคน
เออมาแล้วปอเคสซะ ลงได้ติ ไม่ได้ลงไม่ได้ใช่ไหมนะ
ก็นี้ก็ได้ โอ้น่า
ได้ปะ
มันสั้นได้ได้
ไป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  เฮดเดอร์เอาเอากระโผสิโย เซตทุกคนเลยไปหาปอเคส
สตีสตีลายสตี
<laughs> เอา กราบทักทายสบายดีทุกคน สบายดีตอนกลางคืนนะ พอดีมี เอฟ ซี หลายคนมาเฮ้อไปการเขตน้อยทุกคนเลย แต่ว่าเฮามีมีได้ไปหาการไปหาเก็บทุกคนเลย พอดีมื้อนี้นี่มีทีมงานสาวๆเพิ่นมาหาการเขตทุกคนเลย มาหาเปาะเนาะมาหาเปาะบ่แม่นมาหาการทุกคนเลย ไปเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวทุกคนเลยมาหาเปาะเขตนะผู้สาวทุกคนเลย สิมาเลยบ่นะ
มาเปิด
<laughs>
หางก็ได้มันล่มพัดทีเดียวหน้าหน้าด้านปีหน้ามาทางพี่
นี่คนเลย สี่สาวทุกคนเลยมาวันนี้นะ สาวสมจิต
สบายดี เอฟ ซี ทั้งหลาย
<laughs> พี่เลิศเกินกล้องนี่นะ
ไม่ให้สบาย
<laughs> โอ้สาวสมจิตโสดสาวสมจิตไก
โสด
โสดปะ
จีบได้
แมนปะ
โสด
โอ้ <laughs> จีบได้ได้สาวสมจิต
มาเบิ่งนะ
มีปะ
พี่น้อยอย่าอย่าอย่า
ฮะ
อย่าอ่านว่ามีมีแล้วก็ไป
ว้า <laughs> บ่มีเลยนะ
พี่เด้อแบบนี้
มีได้ปะ
เออเออคิดว่ากับวิไลลองมึงอยู่แต่หามีเคยปอ
โอ
เคยปอ้นะ จะไม่ทำไม่ได้ปอกเคยใต้
สบายดีชาวด้าน
สดานโซนหมดนะอยู่นี่
โสดสาวมูนสาวมูนเนาะ
มุนมาก
สาวมูนมาเพิ่นโอ้ยโสดทุกคนเลยแล้วกาสาวไปเหรอสาวลีพร
สาวสาวที่สอนสาว
สด
แล้วกาสาวซ้อน
สอน
สด สดยกแกงเด้อสด
โสดหมดเนาะ อย่าให้ได้กี่โตนะมาเข้าจีบพัด <laughs>
โอ้ยถักมาโลด
มันป้อนต้น
โอ้
มาสิแจกเฟซ
ของ
ยทุกคนเลย
แจกเฟซพร้อม
มีแต่คนงามๆทุกคนเลยมาหาปอเคสได้มาหากิ้วหากิน
จะเอาแสงเอฟงอน
เออ <laughs> ซ่อนปลาน้อยให้มาก้อยกิน นี่ทุกคนเลย มาหาซ่อนซ่อนเคสทุกคน มาซ่อนเคสแต่ว่าเคสไม่มีทุกคน <laughs> เฮ็ดมาได้ยังอย่าลงอย่าลงลักปลาเขาแล้ว <laughs> โอ้สาวมูนลงไปหาลักปลาเขาแล้วนะ
ค่าค่าหลานทางอ้อมแล้วเนาะป่า
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
เอาไปแล้วด้าน
เจรถแทงทอง
ได้ได้ได้
เขียนหน้าปะ
คุบเลยคุบแห้งคุบแห้งอย่าคุบแบบนั้น
คุบขี้เป็ดนะโอ้ไปแล้ว บอกแค่ไอโยงตัวนี้นะ
มาเธอ เธอเจ้า
หาหาก้านแค่
หาการเขียนหน้าเฮ้ยคุมส้มเบื้องนี้นะ
เห็นหุงนะ
คมเมื่อละ
วันนี้พ่อโทรศัพท์
คมสามโหเนาะ ไปเบิ้งบ่ไปเบิ้งเหือหน้าเยอะนะ
เยอะแค่นั้น
เห็นอยู่บ่เอาดัดทางหลัง เฮ็ด
ได้ได้ได้
ปั๊บเอาปั๊บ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 เก็บเอ็ดมาเด้สอนคุบมาตัวนะนี่นี่
ชิโร่เฮ้ย
นี่ตัวหน้านี่นะนี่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 นะเขากระจุมอยู่เอาไหมเพื่อจะคุบเอา โอ้สาวสมจิตคุบเคสจิกก็เป็นอะไรเคสเพื่อว่าเคสหน้า
คนมาน
โอ้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
นะ
ฟันนะมึงเห็นว่ามันคอมเมนต์นั่นนะ
เป็นแต่พ่อปิ้งย้อนจะมาเลยนะ
อีด่านเนาะ อันโลกนั้นมาสิอีจานห้าอีปัดทิมเลย ปาดในคอมเมนต์ว่าอาจารย์ใส่มีมานะฟันเหอะบ่โย
เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
มือนี้มาด้านมือนี้ประมาณปอนเนิน ใส่ใส่ใส่เสามูล เขียนหน้าปะ
อืม
โอ้ผู้คน
ยังเข้าไป
เฮียงเข้าไป
ยังเข้าไป
ผู้เขียนหน้าทุกคนจกเอานะไหม ที่ตะหูงามตีนควายผู้
พาด่านทางอ้อมแล้วเนาะ
เรียบร้อยเรียบร้อยปะ ฮึ <laughs> เอา ไปละ
ไหนไหน
เรียบร้อยโอ้สองตัวโอ้หมานเว้ยเจดาน <laughs> กาลาดักงอมละ
ลงตูมลงนี่นะ
โอ้ตัวที่สามบตัวนี้นะ เรียบร้อยจกอะไรไหม
ยกก็ได้
ผู้อยู่เตอเอ้ยผู้อยู่ตึงตึงงามมันนะผู้
เพิ่มไหลเด้อมีได้ก็ยังมัน สน้อยมาไหลเส้นหน้าเนี่ย
เอาเฮ็ดมาดิ จกจก จกแล้วก็ปุ๊ดเนาะ เอาไม้แง่เอาดัน
อืม ได้ละ
เรียบร้อย
สามตัว้
โอ แต่มันพอปีงเลยนี่นะ มันหนาวได้เขียนหน้าอย่างเข้ากันหูหูนี่เนาะ
ยังชนะนะยังหา
<laughs> พี่เลยอยู่รถเสียงเสียงอยู่ตรงอื่นผู้
มันห้าสิบโง่ดิ
เออเฮาอะไรเดี๋ยวมันหนาวมันนี้นะมันเฮาเขียนหน้าไอ้ด่านได้โซโลโตแล้วเขียนหน้าเฮาอยู่ตรงนั้นเสียเลย
ดู
มีปะ
อยู่นี่ด่านวาวนะ
เขียนเฮาปะ มีปะ
ไปขุดต้นแย่งดิ
ด่านมีอะไรบ้างอยู่นี่นะ
เรื่องขอซ้อนเด้
หลุมหลบ
โอ้ยเขตเฮาดินแตะทุกคนเลย บ่ได้ไปปอซะดอกมันนี้นะ มาเขตอ้าวตุนเอาแล้วตุนแล้วโอ้ ไปเถอะละ
เอานี่เอา
นี่นี่นี่
นี่นั่นน่ะนะ ไงนะหน้าตัวนี้นะเบิ่งดูนะเห็นตาตานะ
แมนบอกว่า ฮะ เสร็จแล้ว
เบิ่งดู
เลิกกันเลยซะ โอ้ลูกลกโอ้ยเห็นตาเลยนะเตอผู้
ผมห้าปากแซ่บปากจังแซ่บ
หามันก็
เสร็จแล้วผมกินจิต
เฮานี่เฮานี่แต่มันง่ายไม่ได้
แม่บอกตัวนี้บ่ลูกทางนี้
ตัวนี้
ฮะ
เฮานี่เฮานี่ตัวนี้
ตัวนี้บ่
ตัวนี้
เลยซอส หาทุกคนเลยเขตเฮาดินแตะเลยนี่แตะเฮิบแตะเฮิบ บ่ต้องไปหาเปาะทุกคนเลย นี่ ได้บ่เฮ้ย ไม่ได้มันไปสมอยได้เอ้ย มันหลายตัวดอกออกมาแล้วนะ เรียบร้อย
โอ้ยกูน่ะขัดเงา
เรียบร้อย
ไหมไหมก็ไหม
เอาไม้มาควักได้เลยเลย โอ้ทุกคนเลย แต่คุบแต่คุบได้แต่คุบไปเลย คุบซอยซอยซ้อนนะไม้แทงตาเลยนะ
ปั๊มนี่ยก ได้อยู่บ่
โอ้คุบโบงานทุกคนเลยคุบเขตดินแตะ
นี่ล่ะ
กับเวทในคักนอนเลยก็ดิ
โคมซ้อนเลยนี่
นี่ล่ะ
เรียบร้อยโอ้โหคนเขตหน้า ไปเดี๋ยวเบิ่งต้นไม้โต้บันนี่
มาพี่เฮ้ย
อ๋อทุกคนเลย หาเขตดินแตะก็
เก็บแอวแล้ว
กลมเนาะพวกกันเนาะมาเห็นเคก็เต้นหุ้มอยู่แซ่เซอ
ตาแล้ว
จิเด้อ เห็นปะ
แถวนี้แหละ
ยังหาดู
ไฟนี้มันมีหุง
ตัวนี้ก็หลายที่ได้เคสตัวเราเห็นทำอิฐนะปุดปุดปุดมาทางนี้นะ
ดินมันจะซึมเลยแล้วนี่เห็นไหม
เออมันจะอยู่แถวนี้นะเขตนะ ดีดีงัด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 ก็เห็นในนี้นะ บอกยาวเขตจ้ะ
เอา
อ้าว
ตัวใหญ่เหรอ
เรียบร้อยจิต
ตัวนั้นปะ
เรียบร้อยแล้ว
เอาเน้นไว้แล้ว
เอามือเอานึกอยู่เนี่ยเนาะ
ไงมีเลย
เพิ่มดันทีนี้ตารางตู้นะทางหลังทางซ้อนนะ
ลงลงเอาที่มัน
ได้ปะ
ข้างหนึ่งยังน้ำมันจะ
ได้เลย ขออีกยัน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 เน้นๆมาเฮ้ย
คออ่อนล้าแล้ว
<laughs> ก้มตลอดเนาะ มันมีมันมีเห็นเคสมันมีดีดเลย เรียบร้อย เรียบร้อยอะไรเรียบร้อยเลย โอ้ เบิ้ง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 กระเป๋าไปเลยได้
นี่
เลย
เห็นหน้าทั้งนั้นเลยพี่น้อง
ปอตูตัวสับปออะไรได้โอ้หลายเลยเนาะ ไปไปหาอีกมาแล้วมาเลย
คนมา
ใส่ดัน อยู่ที่ดินปุ๊ เอาไม้มางัดอะไรอะไรเห็นอยู่ปะ เสือทางเลิกทางเลิกเห็นนะ
ไปทำมีตา
นี่ เอาเงินมีเหรอ
หาอะไรได้เนี่ย ให้กูแล้วให้กูแล้ว
ไรจะซ้องไง
เอาไม้งัดเอาปะ
ไม่ได้ดันไป
เซ็ต
ตัวแท้
<laughs>
ไงเย่จะตัวแท้แต่มึงเอา
ทางนี้จับไฟเทางนี้นะ
เออยังบักเข็นอ่ะ
อย่ามาเคสอย่ามาเคสอย่ามาเคสจิต
สิเนาะ
หูตูนอย่ามาเคสละ
เซ็ต
เซ็ตเรียบร้อย
เซ็ต
โอ้ เฮ็ด
ปลาโป้บาดปลาไม่ได้ไงนี่
เลย
อือนั่นแม่นบ่
ไม่ได้สักเคสนะ
แม่นที่เราอยู่นี่นะ
เอามันไปทั้งเลยล่ะ ต่อห้อง
โอ้ยมันห้าผุนนะมั้ง ผีทางนี้มีเมน
บักปลูบักปลู
บอ
จัดการนั้น เรียบร้อยสองนิ้วจุก
บ่เห็นได้
เรียบร้อยประดานเรียบร้อยลี เสร็จแล้วนะ
โซ่
โย่
เฮ็ดน้อยบ่เฮ็ด
สองหมื่นเพชรเรียบร้อย
หันน่าจะมันจะ
แต่ภาษา
เห็นอะไร
อะไรก็ไม่ได้สินะ เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ตาเขาเริ่มรับเขารับเขา
ยังมาดัน
บอกมาอ้อน้ำเลย
เรียบร้อยเรียบร้อยทุกคนนี่โอ้ สุดยอดสุดยอด ไป เฮียปจิต
ขนาดดอกจะเจ็บ
ไอ้ทางหลังดันทางหลังดันทางหลังดันโอ้เสือเลยว้า โอ้สุดยอดสอนตูน โอ้โอ้ มวยจะว่าอู้ตู้ ตู้น่ะเต็มกำนึงนะ ปอตู้ พี่ลึกก็ได้ทุกคนเลย เต็มกำหนึ่ง
เรื่องว่าโมน
ปอหลายเลยเคสเมื่อกี้เนี่ยเอาเพื่อยอนไร
กันทายคู่โตใช่เนาะอาติ
โมนกว่านี้ก็คือสายปาร์ตี้สายปาร์ตี้ก้านเขตมันก็เลยโมน
<laughs>
จะได้
ปอได้หลายเจอเลยเมื่อกี้เนี่ย
มันเฮาป้ากับเบิร์หลายๆตูน
คุบคุบคุบมีตัวใหญ่น้องกี้นี่นะ
โอ้โตเด้ตรงนี้เงี้ยเงี้ยเต้นน้ำป่าเมื่อกี้จีเนาะ
ความแห้งยังเข้าไปแล้ว
เบาๆ มือฮะนะมือ เบ่ง ไรมันมันมาหนัง
<laughs> อ๋อ คักเลยเนาะเอาเดี๋ยวนี้สู้
โต
คักอะไรเอาเดี๋ยวนี้นะ ตูนจิตตูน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  เรียบร้อยเรียบร้อย
ตูนมาใส่ตีน
เดี๋ยวไปจิตจิตเอาได้จิต
เอาได้
เพิ่มจิตเอาก่อนก่อนเตือนตีนี่ เพิ่มมาเตือน
เลยนะอยู่ทางนี้
อยู่เฮาใส่มือ
อันโอ้ ใส่มือพิฆาตเรียบร้อย
เอาอะไร
เด้
มีเงิน
เอาใส่มือบ่ได้
เอาด่าได้นะ ปอตัว
ไปปฏิ
โอ้หลายเลยเคสเดี๋ยวนี้นะ
เอาแสงแล้ว
วักด่ากินวักด่ากินตัวมันดี
พิลึกขนาด
เออ
กับเจ้าละตูน
กิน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 หน้าดีเปิดเนาะ
อ๋อแซ่
ตาย
บแล้วแซ่ลงเฟซเลยเด้อ
เบิ่งดู เบิ่งดูของเขานะ
บาเลยตัวลง
โอ้ยเข้าตู้อะไร โอ้โหกีดานครับมันมาเซอร์ส่งส่งกันยาวเมื่อกี้เนี่ยสงสัยคนมัน มันไหลจนนั้นละ
ถ้ามีน้องโจ้ยาวจะละเร็วเลย
จัดไปสุดสายสายปัดได้แล้ว
มือจุก
เรียบร้อยไร
จ้ะ
ได้หรอได้เว้ย
งานก็ไรงานก็
เฮ็ดเฮ็ด
เรียบร้อย
นี่มือจน
เรียบร้อยโอ้ย
มาทางนี้
อ่ะทุกคนเลย การเกตนำผู้สาวทุกคนเลยโมนขนาดนะโอ้ผู้สาวเพิ่นเมื่อก้อนแล้วทุกคน เมื่อแล้วก็เมื่อแวะเอามักถินอยู่นำทางทุกคนเลยเพิ่นว่าสิเมื่อกินตำหุ่งเพิ่นว่านะ ไปเดี๋ยวเฮาก็สิเมื่อตำดังทุกคนเลย เฮาหากามาแต่เอา มาอันมากระเทินทุกคนเลยเฮามาไทยเบิ่งซ้ำ
ก็ออม
มากระออม ไปเดี๋ยวเมื่อน้ำลังกันทุกคนเลย โอ้ ทีมงานสาวๆเพิ่นเมื่อก่อนแล้วเฮาเมื่อตำลังทุกคนเลยไป หลังจากการเขตทุกคนเลยโม้นคักขนาด เล็กลอยไปลึกเนาะ สาวสาว สาว แนบทางแนบสาวแนบทางแน่ ว้ายสาวไปแล้วทุกคนเลย อ่ะคนเลย วันนี้ก็มาฮอดเฮิร์น อ่าสาวๆทุกคนเขาเจ้าเฮ็ดกินอยู่เนี่ย
เคยเขาค่ำเนาะ
เฮิร์นสาวค่ำเฮิร์นเจค่ำ เฮิร์นสาวค่ำเพิ่นว่าซ่าน ว่าที่จะไผของบ่ไล่บ่
ไม่ล่า
เฮ็ดกินเพื่ออะไรเฮ้ยสิเฮ็ดกินนี่ทุกคนเลยตำหุ่งบ่
ตามห้อง อืม
หูอยู่ข้างในผู้เฮ็ดกินทุกคนเลย โอ้คนเลยทางนี้สาวสมจิตเพิ่น ตำหุ่งบ่
อืม
อืมหุ่งน้อยบักใหญ่หนึ่งทุกคนเลย
เอาเจอมัน
อ่ะฮอตเจอมัน <laughs> โอ้โหมาเยอะ สาวสาวดีพอดมันโฟฝีมือ
เซ
เชฟอันเชฟผู้ที่โดดคุบอันเขตแต่ว่า
เอาเป็นแล้ว
นี่แท่นบอล
<laughs> วันนี้จะผ่านสาวคุณเขตทุกคนเลย
นี่นี่นะมันแท่นบอล
ตัวหน้าไปเป็นเจ้ง
<laughs> บอกการแบบโปะได้เชิญไปโปะเอาเนาะอันนี้มันเท่าไม่ได้โปะ
คนโบราณ
โอ้
นี่
ทางนี้สาวสาวมูนเพิ่นปิ้งปลาคอใหญ่ทุกคนเลย ปลาคอใหญ่กะเพิ่น <laughs> เพิ่นเอาอยู่ละนองกันทุกคนเลย โอ้สาวมูนบ่เลอะบ่เลอะเห็นปลานะ
บ่เฮ็ดน้อยบ่เฮ็ด ไปพ่อวันนี้พ่อพ่อพ่อ
อีกลึกกันแล้วเนาะ อุ้ยสาวมูนเพิ่นน่านมาเพิ่นยิ้มได้ไหมสาวมูน หึสร้างตำมาหุ่งเขา
ตูนยืนจานนะตุ้ม
ฮะซีมิ มาซะ
นี่คือสีจาน แก้มบอย
พอปะ จางเข้ม
เอาไหมเอาไหม
อืม
เผ็ด
แซ่บ
เอาเอาเอา
พอแล้ว มาทุกคนเลย กินตำหุ่งหอบดึกมานี่
เคี่ยวค่ะ
ฝีมือผู้สาว ทอดปลาลรส ว้าตัวสีสันน่ากินขนาดเลย คักขนาดโห้ยบ่มากินกันดิ โห้ยเด้อสบายให้
เดี๋ยวให้ แล้วตู้ให้
คัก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  เบิ่งโห้ยซะก็ได้จ้ะ
ตัวให้
ฮะ โห้ยก่อนเด้อบัดนี้ โอ้ขนาดนี้ก็เลิกเลยเนาะ
อืม พวกมันกระถินลานนา
โอ้โหสีสันมันน่ากินเฮ้ย
เดี๋ยวโอ้ยนี่ปนเลยนะจะได้ตักกินตักกินแต่ว่าทอดมากระถินเนี่ย
เฮ้ย ปันเลิกแล้วไปมืดมืดละ
เอาวงเลย
ไม่ไหว
นี่ นี่
คุณพระเจ้า
ซิมดู
มีแต่กอง
ซิมดู
เรียบร้อยเรียบร้อย
ที่หาสมาชิกหมดนะทุกคน
เฮ้ย สาวสมจิตเพิ่น
ได้มา
แม่ได้ซิมนะ <laughs> ยี่
เอาไปเข้านะ
พอน
โอ้
มีครบทุกอย่าง
อันติเลิงมาแล้วอันติเลิงมาแล้ว
ไอ้ยา
กองที่เราอยู่กูรู้เลย
ปากกันได้ ปากกันผิวแห้ง แซ่บ
อืม
บุญ
แสงหินอยู่เท่าหัว อืม
บอย
โห ขอยายเจดามบางเตาเนี่ย มันซุกอยู่วะ
นางจะเอาปีกมันนั้น
เห็นไหมมัน กินเลย
อืมปีทองโตโหมาตาม
ตัวหอมเลย
ในมือโจ๊กเขา ซาเกอร์เลย
กินมาอีกแล้ว
มันกับมี่นุ่
เดี๋ยวข้ามากินดิ
กินอิ่มไหม
กินเลย
นากระปีมากินอยู่พี่เด้อ
บ่เห็นมาบ่มาเบิ่ง
ตามหุ่นเออ
เป็นไข่ต้มตามกินนะเป็นเยอะ
อืม
ไอ้ถึงบ่
นี่เอา
โดดเลยบ่
แต่น่ะอย่าโตข้างนี้
ถึงนี่ถึงนี่
ได้อยู่
มา
อืม อร่อย อืม
ไอสตอ
เออสตอรี่
อ่านแล้วนะมันรัง อืม
แล้วจิกเดี๋ยว
สุกอีบะป่าเนี่ย
จุ๊
ถูกแล้ว
เบิ่งทรงแล้วคือซุปคัก
แหลมจะให้ตบเลย
สุกไปเลย
มันกระแดงมาตะนองเลย
ยำยำ
แมนกว่า สุดยอดเลย
ก็มันกินได้เลย
เกือบจะมากันหาเรา
ว่าไอซีเฟอร์กระทืบได้
โมเมนต์ความจะมากระแดงมาตรดานมา
หลง
น้องอะไรเลย
อ๋อซื้อเจ้าของ
มีคนเด้อแล้วป่า
ใช่เสื้อทอนะนุ มันทอเดิมนั่น
เดี๋ยวที่กายสองเธอแล้ว
มีเธอ
เธอเอากูเลยบอก
มีเธอดำมองเถอะ
แมนความ
อืม
โอ้โหก็หอน มันเหม็นปลาย
อืม
น่าจะถึงมือคำนี่ละ มันก็เงี้ยเนี่ย
มีเธอดำมองจะแซ่บเลย
อืม
มันจะตึง
ถึงไหม
ไป
อ่ะทุกคนเลย กินข้าวกินน้ำอิ่มร้อยแล้วทุกคนเลย สี่ สาวๆคนกับปั่นเคสให้เฮาทุกคนเลยนี่ เฮากับบ่ไล่นี่ได้เคสอ่าหลายเติบทุกคนเลย เคสหน้าจะหมดทุกคน เฮาก็มาเฮิรนเลยนะกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็ เอาเดี๋ยวจังใดกับคลิปนี้เฮาสิได้ฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคนเลย คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายทุกคนเลยไปหาการกบการเคสนำผู้แซ่ผู้สาวทุกคนเลย เอา คลิปนี้เฮาสิได้ฝากไว้เท่านี้ทุกคนเลย อ่ะก่อนอื่นก็ขอขอบคุณกับเจอทุกท่านที่กำลังติดตามเป็นกำลังใจให้นะ พอกันในคลิปต่อไปทุกคนเลย สบายดี